สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันโลกกับ Gcap รายการที่มาวิเคราะห์เจาะลึกต่อสถานการณ์ก่อนการเลือกตั้งวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ หากนักลงทุนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดยิ่งใกล้การเลือกตั้งมากขึ้นเท่าไหร่ การขับเคี่ยวกันระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์และนายโจไบเดนยิ่งดุเดือดเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นร่างมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ นโยบายภาษี และการป้องกันโควิด ทำให้วันนี้ GCAP โคจรมาสัมภาษณ์กับอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุหรืออาจารย์ปิง ผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ว่ามีมุมมองต่อสถานการณ์การเลือกตั้งอย่างไรบ้าง เราเริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยโพลล่าสุดก็ยกให้ เดโมแครตได้ทั้ง President ได้ทั้ง House และก็ได้ทั้ง Senate นะครับ ถ้าทรงนี้เป็นอย่างนี้หลังการเลือกตั้งอะไรจะเกิดขึ้นนะ budget นะครับ US budget มันก็จะ shortfall ลงมานะครับมันก็จะติดลบหนักนะครับคือการใช้งบประมาณมันจะขาดดุลครั้งใหญ่พองบประมาณขาดดุลปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้ เฟดขึ้นดอกเบี้ยได้ยากเมื่อเฟดขึ้นดอกเบี้ยได้ยากเฟดจะกดดอกเบี้ยระยะสั้นต่อไปเมื่อเฟดกดดอกเบี้ยระยะสั้นต่อไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเป็นไปได้สูงคือเงินเฟ้อมันจะมาด้วยอัตราเร่งเฟดจำเป็นที่จะต้องผลักดันเงินเฟ้อนั่นหมายความว่าดอกเบี้ยระยะยาวจะเป็นตัวที่พุ่งขึ้นไปแทนนะครับผมมองว่าตอนนี้ตัว US 10 year bond yield เนี่ยมันเริ่มตอบสนองละ US 10 year bond yield กำลังเริ่มดีดตัวขึ้นไปเรื่อยๆตอบสนองกับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ตัวระยะสั้นดอกเบี้ยระยะสั้นมันยังขึ้นไม่ได้หรอกเพราะมันถูกกดโดยเฟดแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นก็คืออะไร ดอลลาร์ จะเข้าสู่โหมดที่เรียกได้ว่าช้ำยาวนานก็คืออ่อนยาวนานเมื่อดอลลาร์อ่อนยาวนานเนี่ยมันจะเป็นบวกต่อใครมันก็จะเป็นบวกต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะแล้วก็จะเป็นบวกต่อสกุลเงินอะไรเป็นบวกต่อสกุลเงินหยวนนะฮะมันทำให้เงินหยวนแข็งค่าเมื่อเงินหยวนแข็งค่าเนี่ยมันจะเข้าสู่อะไรครับมันจะเข้าสู่ยุคการดูดทรัพยากรทั่วโลกของจีนเพราะว่าในเมื่อหยวนแข็งค่าก็แปลว่าจีนก็สามารถที่จะสั่งอะไรสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อพวก
ครับ
soft commodity hard commodity ทั่วโลกนะดูดเข้าจีนได้หมดนะฮะนี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับคือเงินเฟ้อจะมาตามตัว
ครับ
US 10 year bond yield นะครับแล้วก็ดอลลาร์ก็จะอ่อนดอลลาร์อ่อนหยวนแข็งนะครับสินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นหมดนะครับเราลองมาดูว่าถ้าตอนนี้สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นหลังจากรับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย real interest rate กำลังจะลงติดลบเรื่อยๆนะครับ real interest rate เกิดจากอะไรเอาดอกเบี้ยหักออกด้วยเงินเฟ้อมันกำลังจะติดลบลงมาอีกถ้าเราสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ real rate เนี่ยสไลด์ถอยหลังลงทองเนี่ยมันจะเอื้อต่อใครมันจะเอื้อต่อทองคำซึ่งตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่ทองคำมัน drop ลงนี่ดูไม่ยากเลยเพราะว่า real rate เริ่มเด้งแต่ตอนนี้ real rate กำลังจะหักหัวลงแล้วกำลังจะทำ new low นะฮะดูจากทรงเนี่ยมันจะเอื้อให้ทองเนี่ยสามารถกลับไป shoot ได้อีกครั้งหนึ่งผมยังคงเชื่อว่า ในระยะกลางถึงระยะยาวแล้วเนี่ยภายใต้สถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดกลไกในเรื่องของการ กู้ขนาดใหญ่ นะกู้กันครั้งใหญ่นะของบรรดาธนาคารของบรรดารัฐบาลทั่วโลกนะครับเมื่อกู้กันครั้งใหญ่เสร็จปุ๊บธนาคารกลางก็มีหน้าที่ที่จะต้องพิมพ์ bank support เอาเงินออกมานะครับเพื่อไปกว้านซื้อพันธบัตรทั้งหมดนะฮะเมื่อทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยดอกเบี้ยมันจะต่ำนานเมื่อดอกเบี้ยต่ำนานในขณะเดียวกันสภาพคล่องเรื่องของเงินมันเยอะแบบนี้ค่าของเงินมันต้องลดน้อยลง
ใช่ครับ
ราคาทองคำในระยะกลางถึงระยะยาวต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นอันนี้คือแค่ยกแรกนะครับมันเป็น first round นะฮะ second round ถัดไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นในลักษณะการ reset ระบบเงินเพราะว่าอะไรเพราะว่ารัฐบาลทั่วโลกมันเป็นหนี้กันเต็มไปหมดเลยแต่มันเป็นหนี้ใครมันเป็นหนี้ธนาคารกลางถูกไหมฮะมันไม่ใช่เป็นหนี้ประชาชนนะครับรัฐบาลกลางเป็นหนี้ธนาคารกลางเพราะนั้นมันก็เกิดการ reset สิ ก็ล้างหนี้กันเองนะฮะเมื่อล้างหนี้กันเองเนี่ยผมเชื่อว่าทองคำจะพุ่งปี๊ดเลยมันจะให้อารมณ์เหมือนสมัยปี 1973 อ่ะ ตอนนั้นที่เรียกได้ว่า นิกสันเนี่ยยกเลิกนะฮะการใช้ทองเป็น backup ดอลลาร์จากวันนั้นจนถึงวันนี้ทองนี่ขึ้น
ครับ
50% นะครับ ดังนั้นอีก 2-3 ปีข้างหน้าผมคิดว่าเงินมันจะด้อยค่ารุนแรงเงินจะเฟ้อรุนแรงและสิ่งที่จะขึ้นเยอะๆคือทองนะครับอันนี้คือภาพที่อยากจะสื่อสารว่าถ้าเรามองการเลือกตั้งของอเมริกาให้ออกแบบเด็ดขาดจริงๆเราต้องรู้ว่าหลังจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือไบเดนเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ major stimulus มันจะมา คือเงินมันจะพิมพ์ออกมาไม่ยั้งเมื่อเงินพิมพ์ออกมาไม่ยั้งคิดง่ายๆเลยนะ แทบไม่ต้องไปนั่งดูสไลด์เมื่อกี้ทั้งหมดเลยไม่ต้องไปนั่งเชื่อมโยงนู่นนั่นนี่นะครับเงินพิมพ์ออกมาเยอะ แปลว่า supply ไม่จำกัดดังนั้นของที่ supply จำกัดควรต้องมีมูลค่าสูงมากขึ้นถูกไหมก็คือทองนะครับซึ่งผมมองว่าทองเนี่ยมันจะเป็นตัวพระเอกนอกจากทองแล้วมีอะไรบิตคอยก็น่าสนใจนะครับบิตคอยกับทองน่าจะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ผมคิดว่าบิตคอยเราอาจจะทำความเข้าใจยากในลักษณะของคนไทยผมว่าทองเนี่ยง่ายกว่านะครับดังนั้น แนะนำเลยนะฮะว่าผมคิดว่าการซื้อทองจริงๆเก็บไว้กับตัวเนี่ยยิ่งภายใต้สถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้ด้วยนะที่ โคตรวุ่นวายเลยนะครับวุ่นวายมากๆนะครับวุ่นวายมากๆแบบนี้เนี่ยบาทเนี่ย
ครับ
มันจะอ่อนตามดอลลาร์ งงปะ งงว่าบาทจะอ่อนตามดอลลาร์นะฮะคือแทนที่บาทมันจะแข็งค่า against ดอลลาร์นะครับมันไม่ใช่นะมันอ่อนตามดอลลาร์นะครับ ลักษณะแบบนี้มันจะยิ่งทำให้ทองแพงขึ้นโดยธรรมชาตินะครับก็ผมคิดว่าภายใต้สถานการณ์ทั้งในส่วนของสภาพคล่องทั่วโลกแล้วก็สถานการณ์ที่ในเมืองไทยที่มันค่อนข้างวุ่นวายเนี่ย
อืม ครับ
การลงทุนในทองเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี ทางหนึ่งนะก็จะเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเช่นเดียวกันการลงทุนต่างประเทศเมื่อกี้ลืมเล่าไปเลยเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นไบเดนได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผมว่า tariff จะไม่เกิดเพราะว่าไบเดนเขาก็ยืนยันว่าการขึ้นกำแพงภาษีระหว่างกันเนี่ยมันมี เราได้เงินจากจีนเยอะก็จริงแต่จีนก็ได้เงินเยอะกับอเมริกาเยอะเหมือนกันแล้วก็ทำให้การนำเข้าสินค้าเนี่ยมันแพงนะครับมันก็จะเกิดปัญหาต่อคนในประเทศเนี่ย ดังนั้น tariff มันก็จะยกเลิกไป สิ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือหุ้นจีนเนี่ยมันก็จะพุ่งขึ้นแรงมากดังนั้นการลงทุนเนี่ยนะครับนอกจากว่าหลังการเลือกตั้งอเมริกาแล้วหุ้นอเมริกาจะมาแน่ๆนะครับหุ้นจีนหุ้น emerging market โดยเฉพาะ North Asia เนี่ยมันก็จะมาด้วยเหมือนกันนะวันนั้นนี่คือทางเลือกในการลงทุนที่มันจะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ปิงมากครับที่มาให้มุมมองหรือว่าความคิดได้อย่างละเอียดมากเลยครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขาย สามารถติดต่อได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ